สวัสดีครับ โรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ กำหนดเปิดเทอมในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า ในรูปแบบออนไซต์ ภายใต้มาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัด ดังนั้นจึงมีเรื่องหลายเรื่องที่จะประสานท่านผู้ปกครอง เพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกันนะครับ ตามที่ท่านได้มอบความไว้วางใจให้กับโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ เป็นผู้ให้ความรู้ การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม และการเสริมสร้างความสามารถในด้านต่างๆ ให้กับนักเรียนในปกครองของท่าน โรงเรียนต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาณโอกาสนี้ อย่างไรก็แล้วแต่ โรงเรียนถือว่านักเรียนทุกคนจะประสบผลสำเร็จ ควรเป็นการร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ทั้งในส่วนของนักเรียน โรงเรียนและผู้ปกครอง จึงขอกราบขอความร่วมมือนะครับ จากท่านผู้ปกครองในเรื่องดังต่อไปนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่ง ขอท่านผู้ปกครองช่วยกวดขันดูแลเอาใจใส่เรื่องการแต่งกาย เครื่องแบบนักเรียน ชุดพละศึกษา ชุดลูกเสือเนตรนารี ชุดนักศึกษาวิชาทหาร และชุดวัฒนธรรม ให้ถูกต้องตามระเบียบ ตามวันนะครับ ที่โรงเรียนกำหนด เพราะเป็นพื้นฐานที่จะทำให้นักเรียนเกิดความสบายใจ และอยู่ในสังคมเพื่อนอย่างมีความสุข เรื่องที่สองนะครับ การมาโรงเรียนและการกลับบ้านของนักเรียนนะครับ กรณีที่ผู้ปกครองไม่ได้รับส่งด้วยตนเอง หากกลับบ้านผิดเวลาโปรดแจ้งให้โรงเรียนทราบทันทีนะครับ เรื่องที่สาม ขอความร่วมมือผู้ปกครองนะครับ ช่วยตรวจสอบหนังสือสมุดและอุปกรณ์การเรียนให้พร้อม รวมทั้งจัดแบ่งเวลาสำหรับการทบทวนตำรา การทำการบ้านของนักเรียนในปกครองของท่านนะครับ เรื่องที่สี่ ขอท่านผู้ปกครองช่วยดูแลเอาใจใส่ เรื่องการคบเพื่อน การเที่ยวเตร่ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสม การใช้สื่ออินเทอร์เน็ตที่ไม่เหมาะสม การเล่นเกม เพราะอาจจะทำให้เกิดกับปัญหากระทบกับหลายๆด้านที่จะตามมานะครับ เรื่องที่ห้า เรื่องสารเสพติด เป็นภัยอันตรายอย่างร้ายแรงในชีวิตเยาวชนในทุกระดับนะครับ จึงขอผู้ปกครองช่วยสอดส่องป้องกันอย่าให้นักเรียนได้เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ เรื่องที่หก การใช้รถจักรยานนะครับ หากมีความจำเป็น ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎจราจร ทั้งต้องมีใบอนุญาตขับขี่นะครับ และไม่ดัดแปลง ตกแต่งรถ รวมทั้งพึงระมัดระวังระวังอุบัติเหตุจากการขับขี่อันเกิดขึ้นได้นะครับ เรื่องที่เจ็ด การขาดเรียน ถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้านักเรียนไม่มานักเรียนก็จะไม่ได้รับความรู้เรียนไม่ทันนะครับจึงขอท่านผู้ปกครองช่วยดูแลให้นักเรียนไม่ขาดเรียนนะครับขาดเรียนเฉพาะที่จำเป็นจริงๆและหากนักเรียนเจ็บป่วยหรือมีความจำเป็นต้องลาต้องมีจดหมายลาต้องมีการประสานจากผู้ปกครองและลงชื่อรับรองทุกครั้งนะครับ เรื่องที่แปด หากโรงเรียนมีกิจกรรมที่จำเป็นต้องนัดหมายนอกเวลาเรียนนะครับโรงเรียนจะมีหนังสือแจ้งถึงผู้ปกครองให้ทราบทุกครั้ง เพื่อให้ทราบถึงกิจกรรมสถานที่วันเวลาที่ต้องปฏิบัตินะครับเรื่องที่เก้าครับท่านผู้ปกครองควรติดต่อกับโรงเรียนอยู่เสมอติดต่อครูประจำชั้นนะครับเพื่อจะได้ทราบปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเรียนของนักเรียนนะครับรวมทั้งเราจะได้ร่วมกันแก้ปัญหาร่วมกันนะครับ เรื่องที่สิบนะครับโรงเรียนไม่มีนโยบายที่จะให้นักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือนะครับยกเว้นการร่วมกิจกรรมบางอย่างบางเวลาเพราะนอกจากจะทำให้สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายแล้วอาจจะนำมาซึ่งพฤติกรรมเบี่ยงเบนในหลายอย่างนะครับเรื่องที่สิบเอ็ดนะครับ การติดต่อรับส่งนักเรียนนะครับโรงเรียนขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองโปรดอย่าขึ้นบนอาคารเรียนนะครับ เพราะอาจมีปัญหาตามมาหลายด้านนะครับ และหากมีความประสงค์จะพบนักเรียนนะครับให้ผู้ปกครองติดต่อที่ห้องปกครองโดยตรงนะครับเราจะประสานนักเรียนให้ลงมาครับ เรื่องที่สิบสองการรับส่งนักเรียนควรรับส่งนักเรียนในเวลาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง เจ็ดโมงสี่สิบห้า นะครับและรับกลับบ้านไม่ควรเกินเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับเพราะหลังจากนั้นจะไม่มีครูเวรปฏิบัติหน้าที่นะครับขอผู้ปกครองได้ใช้เส้นทางจราจรต่างๆตามที่โรงเรียนกำหนดไว้นะครับ เรื่องที่สิบสามขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดนะครับ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อย่างเคร่งครัดเรื่องนี้จะมีรายละเอียดประสานท่านผู้ปกครองเป็นเอกสารไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะต้องช่วยกันป้องกันโควิดให้ดีที่สุดนะครับ เรื่องที่สิบสี่ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม เราถือว่าเป็นสัปดาห์ของความการเตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียนอยู่สามเรื่องนะครับประกอบไปด้วยหนึ่งคือความพร้อมเรื่องอุปกรณ์การเรียนอันประกอบด้วยสมุดหนังสืออุปกรณ์ต่างๆนะครับตามแต่วิชาที่ครูผู้สอนได้มีการนัดหมายนะครับเรื่องที่สองก็คือความพร้อมในเรื่องของการแต่งกายนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดนักเรียนชุดพละศึกษานะครับชุดลูกเสือเนตรนารีชุดวัฒนธรรมชุดนักศึกษาวิชาทหารนะครับ ให้มีการดูแลในเรื่องของการปักอักษรย่อให้เรียบร้อยนะครับ เรื่องของการติดกระดุมที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งกระดุมต่างๆที่โรงเรียนกำหนดไว้ก็คือสีแดงผู้ปกครองมารับในโรงเรียนเท่านั้นนะครับนักเรียนออกไปข้างนอกไม่ได้สีเหลืองคือผู้ปกครองให้นักเรียนออกโรงเรียนไปเพื่อให้ไปรอตามจุดนัดหมายส่วนสีฟ้าคือกลุ่มบำเพ็ญประโยชน์นะครับลูกเสือจราจรรวมทั้งปฏิบัติเรื่องทรงผมนักเรียนให้ถูกต้องตามระเบียบด้วยนะครับครับ เรื่องที่สามก็เป็นเรื่องของการชำระค่าธรรมเนียมที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า โรงเรียนกำหนดให้ชำระให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับ จึงขอท่านผู้ปกครองโปรดติดต่อชำระค่าธรรมเนียมการเรียนให้เรียบร้อยตามกำหนดเวลานะครับ สุดท้ายนะครับ มีคำพูดที่ท่านผู้ผู้อำนวยการได้ฝากไว้อยู่เสมอนะครับ กับนักเรียนไว้หลายรุ่นนะครับ คิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์กับนักเรียนนะครับ ก็คือคำว่า หากนักเรียนอันเป็นที่รักของท่านท่านผู้ปกครอง คือเมล็ดแห่งพันไม้ที่ต้องการความเจริญงอกงาม ท่านผู้ปกครองคือดินอันเป็นผู้ให้กำเนิด สถานศึกษาหรือครูอาจารย์ก็ยังคงเป็นน้ำหรือปุ๋ย เพื่อหล่อเลี้ยงเมล็ดแห่งพันไม้ให้เจริญงอกงาม แน่นอนหากทั้งเมล็ดแห่งพันไม้ ดินและน้ำหรือปุ๋ย ได้รับผิดชอบในบทบาทหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ ความเจริญแห่งเมล็ดพันธุ์ไม้อันเป็นที่รักคงเป็นไปตามที่มุ่งหวังไว้นะครับ สุดท้ายนี้พวกเราจะร่วมกันจัดการศึกษาเพื่อนักเรียนของเราให้มีคุณภาพอย่างดีที่สุดครับ สวัสดีครับ